สวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสน ลั่นเพลิน Official มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องดูดิโอ้ยของเล่นหลายครับพี่น้อง พี่น้องดูครับผม ของเล่นหลายครับ โอ้ยสวนสนุก คักหลายแท้พี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง วันนี้มาพบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำเพลินเงินล้านอยู่ที่วัดสามโพคำนะครับผม อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับผมแต่สนาม กีฬาเราตั้งที่สนามกีฬา โรงเรียนบ้านผู้แกครับผม อยู่ติดกับวัดเลยครับผมนี่ครับ เนี่ย คือสนามโรงเรียนนะครับผม วัดอยู่ข้างๆครับนู่นครับต้นโพครับพี่น้อง นู่นนะ ครับ บัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นบัตรงานกุศลนะครับผมคืนนี้นะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดครับผมกับทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำเพลินเงินล้านนะครับผมโล่พระราชทานครับพี่น้องเราเล่นอยู่ที่วัดสามโพคำครับผมแต่เวทีตั้งอยู่ที่โรงเรียน โรงเรียนบ้านผู้แก่นะครับผมอ่า อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับผม นี่ครับ เมื่อกี้ก็ กดไปผิดนะพี่น้องอัดไมค์อัดคลิปไมค์พี่น้อง นี่ฮะ บริเวณบริเวณในโรงเรียน นี่ฮะ โรงเรียนนี้ไม่ต่ำกว่าสี่สิบกว่าปีนะครับผม นี่ฮะบรรยากาศในโรงเรียนสี่สิบกว่าปีแล้วพี่น้องโรงเรียนเก่ามากครับสร้างแต่สองร้อยสองห้าสองศูนย์นะครับผมเนี่ยเป็นไม้อาคารไม้สมัยตั้งแต่พวก ผมยังไม่เกิดมั้งพี่น้อง นี่ครับ เด็กโรงเรียนก็มีน้อยๆเนาะ อืม เอ้ย ครับ นี่เด้อพี่น้อง คือสนามก็โอเคอยู่นะครับกว้างขวางครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ผมจะพาไปชมนะครับ บาทพี่น้อง
ภโมทเตสุสัพพะสุมังคลังอุปปาทาสุโหติตังอุปโนสุโมโวโตจะสุเม
เนี่ย เฮ้ยเนาะ อย่าลืมครับฝากกดติดตามช่องบ่าวสน ลำเพลิน Official ด้วยนะครับผม
ยกรรมังวาจากัมมัง
เพื่อรู้ความเคลื่อนไหว หน้างานแต่ละ
กินังปะทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทากินาปะทา
พื้นที่ที่เราไปก่อนใครนะครับผม น้องฮักแพงก็ไปไปไปพักพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมไปส่งที่พักแล้ว เนี่ย
นรพันตาเท ปาทากิเนภวตุสัพพมังค้ลังรัก
โอ ยเอารับศีลรับพรนำกันนะพี่น้องเด้อสาธุบุญนำกันนะพี่น้อง
ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา สัทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมาภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพ
งานอะไรไอ้ ฮะ เป็นงานอะไร
งานบุญ
เทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธา
งานบุญประจำปีอย่างนี้เหรอ อืม
ประจำปี
โสทีภวันตุเต
ร่มรื่นดี
อายุใกล้ๆตีกลองเนี่ย
ลมหนาวเด้ออย่ามาลมฝนเด้อ
ผู้ใดอยู่ใกล้กลองตีกลองเนี่ยโยม
บุญบ้านนี้จะมีฝนนะ
ตีกลองเนี่ยเด้อ
ฮะ
มันจะมีฝนทุกปีนะบุญบ้านนี้
เออตีกลองเนี่ย
เหรอ
ครับ
มีเทวดา
ผมมาเจออยู่ตรง
บ้านนี้ฝนมานะวันนี้
เออ
ผมเจอตรงมุกดาหารนะ
เอาละ แต่หลังจากใส่บาตรเรียบร้อย
เลยสะพานข้ามไปฝั่งลาวหน่อยเนี่ยเจอฝน
ก็เจริญพร ญาติโยม
วันนี้ฝนมาวันนี้
พ่อครัวแม่ครัวเด้อเอา อาหารมาตั้งเลย
นะครับ
เออเพื่อ เอา เอาว่าหงอาหารมา จังใดกับ
โอ้ยเป็น
ขอแพ้พี่น้องเขาสุขคนเด้อ
สวย
ในงานวัดสามโพคำอยู่จะว่าเป็นของเฉพาะบ้านโพนแพง เป็นของทุกบ้านก็แล้วกันเด้อเว้ยบ่ไปได้เพิ่นว่าใส่ข่อยสิว่า เออให้ว่าเป็นของทุกคนเป็นของทุกคน
เนื้อพี่น้อง
ไม่มีเป็นของพี่น้องบ้านโพนแพงผู้เดียวได้
โอ้ยบ้านโนนแพงครับ
เออของเป็นของพี่น้องบ้านเฮาทุกคน เออรักษาตามนั่นช่วยกันคนละไม้ละมือ
นี่ครับวัด นี่ครับวัด สามโพคำนะครับผม
จริงแล้วกับ สถานการณ์กับรู้สึกว่าดีอยู่ดินฟ้าเป็นเต็มใจเปิด เออเมื่อวานก็เป็นเมื่อวานกับตัวไผ่ตัวท่านนะ
อันนี้ตำบลอะไรอ้าย
ตัวไผ่ตัวท่านเนี่ยถ้าเกิดว่าเมื่อวานแต่วันนี้
ภูแก อ๋อตำบลภูแกอำเภอภูอำเภอ
ไปจะกลับจะกลับระยองเลยจะกลับระยองแล้วฝนน่ะ
อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเนาะ อ๋อ อย่าจะตกเด้อ
จะกลับระยองแล้ว
นี่ครับ
เออ ลำดับก็คือถวายพระทหารเสร็จก็พระบาทของพี่น้องทางระยอง ทางคุณนายพ่อคุณนายคุณนายนายกมาอยู่บ่อย คุณนายนายกประโยชน์มั่งคั่ง เออ เดี๋ยวชวนท่านสาธิตมาด้วยเด้อปีหน้าเด้อปี บอกท่านสาธิตกิติกิติเตชะบอก ฝากความคิดถึงมาหาเพิ่นเด้อ
อืม
ท่านสาธิตนะ วัดโพคำบ่มีสีบ่มีพรรคเลย
เอ้ย
เป็นพรรคเสรีนะพรรคเสรีธรรม เออเป็นพรรคเป็นพรรคเสรีธรรมเด้อ
ครับดูนั่นพี่น้อง
เออพรรคสีเล่เด้อพรรคพรรคเสรีเด้อพรรคสีเล่นะ เออบ่มีพรรคเลย ถ้ามีพรรคมีแต่พรรคมีแต่พรรคผ่อนเลยมันก็เออคุณนาย
สวยมากครับพี่น้อง
ลองไปนายก เออ บ่มีพรรคถ้ามีพรรคเมื่อใดก็โอ้บ่ไหวเลยให้ว่าเป็นพรรคพ่อ ปอพาสระกอไก่เนาะไม่หันอากาศมันรู้เออเป็นพรรคมันอย่างนี้ดีกว่าเนาะถ้าเป็นพรรคโอ้ยพรรคนั่นพรรคโน่นพรรคนี่โอ้ยบ่ไหวเลย เออมันไม่อยากจะมีพรรคไหนบอกว่าเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนสามัคคีคือพลัง
โบสถ์ พระสวยมากครับพี่น้อง
แต่ยังเขาต้อง สามัคคีกันแบบนี้สามัคคี เออกว่าจะรวมกันได้ก็คือโอ้กว่าสิรวมกันได้ก็ก็ใช้เวลาอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเขา เอาบ่ บ่มีบ่เล่นแบบพรรคพวกโอ้บ่ไหวเลยโอ้ยพรรคกูพรรคมึงเนี่ยตาย
ตอนนี้ก็อยู่ในวัดนะครับพี่น้อง พาพาชมพาชมครับ
เออไปบ่รอดฉะนั้นถ้ามีความสามัคคีต่อกันให้ว่าเป็นพลังเป็น เป็นพลังธรรมต่อกัน แต่เป็นพลังธรรมต่อกันก็
โอ้ยพี่น้องสวยอีหลีครับพี่น้อง
ถือว่า ช่วยกันไป เสียง เสียงต่างๆอะไรต่างๆก็เพื่อใช้พี่น้องบ้านเฮาเรา
นี่ครับ งานบุญเดือนสี่ครับพี่น้อง
ยัง
บ้านโนนเพงครับนี่บ้านโนนเพงนะครับผม
ยังยังที่ตรงนี้ทำใจ ใกล้ทำ
วัด
ทุกคนที่ฟังเสียงรถหรือเสียัง
สามโพคำคร บพี่น้องนี่ครับนี่ครับ
เสียงเพลง เสียงธรรมะไปเออ
นี่เด้อพี่น้อง
มัดมือรถ เพราะว่าเนี่ยต้อง วัดแต่อย่างรถว่า
บ้านโนนแพงนะครับพี่น้องตำบลภูแคนะครับภูแกตำบลนาแก
ไป
จังหวัดนครพนมพี่น้องนี่ของแท้เด้อพี่น้องเด้อ
จาก ไป
เอฟซีแฟนคลับสาวน้อย
เสรีภาพ คนใจเป็นพรรค
เอฟ ซีบอสโจ เอฟ ซีน้องอุ้งอ
มันมีที่มาเลยิ
งนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เออเมื่อก่อนเนี่ยตื่นมาได้ยินแต่เสีย้งเอ้าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ ยเนาะ
พูดลากมาในวันต่อเอาว่า
นี่นะ สาธุพี่น้อง
เปิดคนก็ได้แอบไปเบิ่ง หลายเลย
สา
ประตูสามประตูทั่วหัวสี่ประตูนั่นประตูนี่
ธุ
เออ นอนลากมารถทั่วลากมาประตูนั่น ไอ้เรื่องง่ายๆแต่ว่าไปนอนบนโลอยู่หนาเงิน กินได้ผ่าม่วงโค้งไป อันนั้นก็ไปนอนบนรอยประตูทางตู้ดี
ฝากด้วยนะครับคลิปนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับฝากช่องบ่าวสนลำเพลิน Official นะครับช่วยดันช่วย
เขา ถามเลยมีรถไป ไป
ดันให้ถึงหมื่นถึงหมื่นนะจ๊ะ
ก็เลยเป็นที่มาของพระ
อ่าโถ
เออเพราะว่านี่ก็ความดีไป
อ่านี่คือโรงครัวพี่น้อง
เออก็เป็นบุญไปเพราะว่าก็เลยเฮ็ดเฮ็ดพระเพื่อ ก็ได้บีบแต่อะไรบางคนก็ก็ได้เข้ามา
อันนี้โรงครัววัดครับพี่น้อง
แต่บางคนก็ไม่ได้เข้ามาเป็นได้บีบแต่เพราะว่าเป็นผู้ลงสถานที่นะครับ ก็ดีอยู่
สวัสดีจ้า อืมอันนี้โรงครัวเลยพี่น้อง
อย่างที่กับพวกที่ว่าเพีย ไปเบิ่งใจเบิ่งเรื่องใจใจเจ้าอาวาสเนี่ยไป ไปเบิ่งศิลาแรงเลยว่า
โอ้ยเนาะ
ศิลาแรง ใจ นั่นแหละคือหัวใจเบิ่งศิลาแรงแจ้งแจ้งบ่แจ้งเบิ่งเอาทั้งตัวสุภาพ เมื่อนั้นร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทที่ท้ายนู่นไอ้ป้าป้ากันโยก็บอกว่าพี่อยู่แล้ว
สุดยอดครับพี่น้อง
โดด โดดไปคนละทิศละทางในมือแล้วที่ขวบด้วยสลาโอ้ตาย
ครับคลิปนี้เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
เดี๋ยวพยายามเบิ่งเอา รอยพระบาทแบบทับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีสวีดา
รถเทศทับ